อะ คือเราพูดยังไงดี กลิ่นมันคล้ายกับอะไรที่ตายแล้ว แล้วไม่ได้ถูกฝัง มันเน่ามากเหม็นทะลุจมูกเลย แต่ไม่มีที่มาเลย ฟังแล้วไม่ค่อยดีเลยต้น ปกติกลิ่นแบบนั้นถ้ามันติดตัว มันไม่ใช่กลิ่นจากโลกนี้นะ ต้นกลืนน้ำลายฝืนหัวเราะ อย่ามาหลอกกันนะ เราเครียดจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่นนะต้น กลิ่นศพบางทีก็ติดกับคนที่ไปเดินเฉียดๆแถวที่เคยมีคนตายโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ก็ วิญญาณบางตัวมันเดินตามกลิ่นเรา มันเห็นว่าเราได้กลิ่น มันก็อยากให้เรารับรู้มัน คำพูดของมุกทำให้ต้นขนลุกซู่แบบไม่รู้ตัว เขาเงียบไปพักหนึ่งแล้วพูดเบาๆว่า เมื่อคืนเราฝันแปลกๆด้วยนะ แต่ไม่ชัด จำได้แค่ว่ามีคนเรียกชื่อเราในความฝันซ้ำๆ ฝันตอนใกล้เช้าไหม มุกถามกลับทันที ใช่ประมาณตี 4แต่ว่าเขากำลังเริ่มเข้ามาแล้วล่ะ ต้นอึ้งไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มแผ่ขยายไปทั่วทั้งอกข้างซ้าย เหมือนมีบางอย่างกดทับลมหายใจ